สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปงานยืดตรงนะคะสำหรับสภาพผมของลูกค้าท่านนี้ก็คือว่า เอ่อผมเส้นใหญ่ หยิกจากโคนแล้วก็หนามากๆเลยค่ะ อืม สำหรับลูกค้าท่านนี้จะเป็นขาประจำที่ร้านเจี๊ยบนะคะ เอ่อน้องจะมายืดด้วย ทุกๆปีค่ะ อันนี้ก็คือสภาพผมก่อนการยืดนะคะ ผมจะฟูมากค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เจี๊ยบจะพาลูกค้าไปสระด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผมก่อน แล้วก็บำรุงปรับสภาพก่อนการยืดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็พาลูกค้ามาตัดแต่งทรงค่ะ สำหรับงานยืดตรงเจี๊ยบจะเลือกที่จะ ตัดแต่งทรงก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะมาหาความยาวให้ลูกค้าก่อน รอบนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ layer ที่ชัดเจนขึ้นกว่าทุกๆรอบค่ะ ตรงนี้เจี๊ยบขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้เห็นหน้าได้ สำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาสูตรแข็งแรงมากนะคะ จะเป็นน้ำยาของชิเชโดค่ะ เอ่อผสมกับ ห้าจี ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผสมกับเคราตินประมาณ สิบ หยดค่ะ ของฟาเกอร์นะคะ ตรงนี้เวลาที่เราใส่ น้ำยานะคะ จะมีช่วงรอยต่อของ รอยผมที่ยาวออกมาใหม่ แล้วก็ตรงช่วงปลายจะเป็น ผมเก่าที่ยืดตรงอยู่แล้ว เราก็จะใส่น้ำยาตรงช่วงโคนนะคะ ให้ห่างจากโคนประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ พยายามอย่าให้น้ำยาโดนหนังศีรษะนะคะ แล้วเวลาที่เราใส่น้ำยา เอ่ ตรงช่วงรอยต่อตรงนี้ก็คือพยายามเลี่ยงให้โดนน้ำยาน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่เรายืดผมจะมีปัญหาช่วงรอยต่อค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามให้โดนน้ำยาน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะคะ จะเลี่ยงโดยที่ไม่ให้โดนน้ำยาเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะหลังจากใส่น้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะทิ้งเวลาเอาไว้ประมาณ สามสิบ นาทีก่อนนะคะ พอครบเวลา สามสิบ นาทีเจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ การเช็คผมให้ดูว่าผมเปลี่ยนโครงสร้างหรือยังเจี๊ยบก็จะเช็คแบบการดึงให้เป็นตำลึงนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเช็คก็คือให้ค่อยๆดึงค่ะ อย่าดึงแรงนะพอเราเช็คผมรอบแรกผมเริ่มคลายตัวแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ค่ะ เจี๊ยบก็จะใส่น้ำยาอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำยารอบที่สองแล้วเจี๊ยบก็จะทิ้งน้ำยาเอาไว้อีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พอครบเวลา สิบห้า นาที เจี๊ยบก็มาเช็คผมอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ได้เต็มที่ค่ะ ผมยังคลายโครงสร้างไม่พอ เจี๊ยบก็จะปล่อยต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ สำหรับเคสนี้รวมๆแล้ว ในการใส่น้ำยาทิ้งเวลาไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้ค่ะ พอผมคลายโครงสร้างดีแล้ว เจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาล้างน้ำยาออกนะคะ ก่อนที่เจี๊ยบจะล้างน้ำยา เจี๊ยบจะชโลมน้ำให้ทั่วศีรษะก่อน แล้วก็หวีไปหวีมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ วิธีนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้โคนผมไม่หักได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ดูได้นะ สำหรับขั้นตอนนี้ตั้งแต่เจี๊ยบทำมาเจี๊ยบก็รู้สึกว่าเห็นผลดีจริงๆค่ะ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของโคนผมหักเลย พอเราล้างน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตามด้วยแชมพูล้างสารนะคะ สระหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็บำรุงแกนผมทำสปาร้อนให้ลูกค้าไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราบำรุงผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาขั้นตอนการหนีบค่ะ เจี๊ยบก็จะเป่าให้ผมแห้งก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาแบ่งผมหนีบ สำหรับเคสนี้คือผมลูกค้าหนาค่ะ เราต้องแบ่งผมเป็นชั้นบางๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆหนีบคือเน้นตรงช่วงโคนค่ะ หนีบจนผมขึ้นเงาเลยนะคะ ค่อยๆยกองศาไปด้วยนะ ก็จะมาเป็นขั้นตอนการใส่น้ำยาโกกค่ะ เจี๊ยบก็จะใช้น้ำยาโกกครีมผสมกับเคราตินของฟาเกอร์อีกประมาณ สิบ หยดค่ะ แล้วก็ลงน้ำยาโกก เราใส่น้ำยายืดถึงตรงไหนก็ให้ใส่น้ำยาโกกถึงตรงนั้นนะคะ แล้วในระหว่างที่เราใส่น้ำยาโกกถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีเส้นผมที่ดีดหรือเป็นยิกๆขึ้นมาก็คือเพื่อนๆสามารถเอาตัวบำรุงแกนผมผสมกับน้ำมาฉีดใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะทำให้ผมแข็งแรงขึ้นมาได้ค่ะ จะไม่ทำให้เกิดเป็นฝอยนะคะพอเราใส่น้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบจะทิ้งน้ำยาโกกเอาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นพอครบเวลา สิบห้า นาที เจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปสระแล้วก็บำรุงปรับสภาพหลังการยืดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเป่าจบงานให้ลูกค้าค่ะ เป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงสวยดูเงาเลยค่ะ ผมก็จะตรงสวยได้อีกไปหนึ่งปีเลยนะคะ แล้วก็จะมาเจอกันใหม่ อันนี้ก็คือว่าเจี๊ยบจะให้ดูด้านหน้านะคะ ที่น้องอยากได้สไลด์ ให้ดูมี layer ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเจี๊ยบจะหนีบเก็บงานเล็กน้อยนะคะ ด้านหน้า พอน้องเห็นทรงแล้วชอบค่ะ น้องบอกว่าอยากให้อยู่แบบนี้ตลอดเลยได้ไหม เจี๊ยบก็เลยแนะนำว่ารอบหน้าให้น้องมายืดแบบล็อกทรงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผมยืดตรงพร้อมบำรุงเคราตินค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ